สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
อาจารย์สงัดนะ
ค่ะ
ครับน้อง
ครับผม
สวัสดีค่
นิวนั่
ครับ
ะ
นแหละ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ตำหนักอาจารย์สงัดนะครับผมเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็มาจะมาขอแนวทางของอาจารย์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับหลังจากที่ได้ย่านาคีมาแล้วแล้วด้านข้างนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
อืม อันนี้หลวงพ่อพระอ่านารายณ์
อ๋อ
อืมเพิ่งเอามาจ้ะนั่นแหละ
องค์พ่อนารายณ์ นะครับผมโอ้อันนี้ใคร
ปู่นารายณ์
ใครได้ใครเป็นคนได้มาจากไหนครับอาจารย์
ฮะ
อันนี้ได้ได้มาจากไหนครับบูชามาจากไหนครับองค์พ่อนารายณ์
บูชามาจากน้องสโนโคราช
อ๋อ
ลูกศิษย์ที่เขาอยู่ราชบุรีเขาถวาย
อ๋อ
ปัจจัยให้ซื้อมาอืม
ครับครับผมลูกศิษย์
นั่นแหละ เขามา
ครับอืมก็คืออยากให้อาจารย์นี่บูชาองค์พ่อนารายณ์มา
ไป
อืมเนาะแล้วก็ที่มาที่ไปอืมของปู่เวทด้านหลังนี่มาจากไหนครับอาจารย์
ปู่เวทนี่มาจากไอ้นั่นไอ้อืมลูกศิษย์อยู่สุโขทัยลูก
อ๋อ
เขาถวาย
ค่ะ
เขาจะให้ซื้อมานั่นแหละแล้วเขาได้แฟนฝรั่งแล้วก็มีโชคมีลาภอะไรแล้วได้เงินได้ทองจากฝรั่งอะไรมั้ยเขาก็เลย
ครับครับผม ครับครับ อ๋อ
ให้ปัจจัยมาซื้อ
ครับครับผมก็คือส่วนใหญ่ก็คือได้จากของดีกับอาจารย์ไปแล้วก็มีโชคมีลาภ
นั่นแหละ ถูกต้องจ้ะ
ได้สิ่งที่ตัวเองหวัง
ค่ะ
จ้ะนั่นประมาณนั้น
นะครับก็เลยถวายของ
อืม
อืม
มานะครับ
อันนี้แฟนเขาทิ้งแฟนเขาไม่อยู่ด้วยแฟนเขาไม่คุยด้วยไปประมาณสองปีสามปีแล้วไม่ให้อาจารย์ช่วย
ครับ ครับ
แฟนเขากลับมาส่งเสียเหมือนเดิม
ครับผม
วันนี้เขาก็ได้ดีปลูกบ้านปลูกช่องห้องหอให้
อื
ว่า
อ๋อค่ะ
มครับครับผม
สองสามล้าน นั่นแหละ
ครับเนาะที่ก็คือที่อยู่ตำหนักของอาจารย์สงัดส่วนใหญ่จะได้มาจากลูกศิษย์ลูกหา
ถูกต้องจัง
กันนะครับผมแล้วก็ของย่านาคีกับปู่นาคานี่ก็เหมือนกัน
อืม ถูกต้องลงนั่นแหละ
อืมครับผมก็ได้บารมีของ เอฟ ซี นี่แหละเนาะ
จ้ะ
นะครับผม
ค่ะ
จนพ่อนาคีแม่ย่านาคาก็ได้จากไอ้ตัวเลขนี่แหละแล้วเขาก็ตกเกียร์ให้
ครับ ครับผมเนาะทีนี้เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อกี้เห็น เอฟ ซี โทรมาอันนี้บูชาอาจารย์กันเยอะอยู่นะเกี่ยวกับสีผึ้ง
จ้ะ จ้ะ
กับน้ำมัน
จ้ะ
อืมครับผมก็คือมี เอฟ ซี หลายท่านอยู่ที่ว่าบูชาไปใช้แล้วเห็นผลประสบความสำเร็จ
ถูกต้องลูก
ตั้งแต่แอดมินมาถ่ายเนี่ยก็คือมีหลายท่านใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องลูกมันก็ได้ผลหลายเจ้า
โอ้อันนี้ก็โทรอันนี้เขาก็โทรมาเกี่ยวกับอันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องจ้ะนี่ก็ก็โทรมาบูชาสีผึ้งลูก
โอ้ครับครับผม
อืม
โอ้โทรมาไม่ขาดสายเลยเนาะนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้เขาบูชา ชาของไปแล้ว แล้วเขาก็กลับมาบูชาอีกใช่ไหมคะ?
ถูกต้องจ้ะ
เออ ครับ
อืม
นี่เขาบูชาน้ำมันไปแล้วเอ้ยบูชาสาลิกา
ครับผม
ค่ะ
อยากได้สีผึ้งไปเพิ่มเขาจะบอกว่าจะลงเดินทางไปญี่ปุ่นไปขายของเมื่อกี้เขาบอกเนาะ
อืม ครับ ครับครับผม
แล้วก็ไปรับของในญี่ปุ่นมาขายไทยเอาของไทยไปขายญี่ปุ่น
ครับ อืมครับครับผม
อืม ช่วยในเรื่องค้าขายเจรจา อย่างงี้
อืม
ถูกต้องเกี่ยวกับการเจรจาการค้าขาย
เนาะค่ะ
ครับผม
ดูที่มันไม่ยอมเราต้องรับ
เออ <chuckles> ครับ
<chuckles> น่าจะตอบ
อ๋อ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ ก็คือว่าตั้งแต่แอดมินมาที่ตำหนักอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ย คนโทรมาประมาณ สี่ห้า สายแล้ว
อืม
นะครับ ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องสาลิกา
สาลิกา
ก็เกี่ยวกับเรื่องสีผึ้ง
น้ำมันสีผึ้งนั่นแหละประมาณนั้นลูก
อืมครับ ครับผม ก็คือ
แล้วก็นัด <coughs> จะมาเอากุมารวันที่ วันอะไรนะวันเสาร์เนี่ย
อ๋อครับเอา
อืมค่ะ
เอา
เขาจะลงมารับเอง
อ๋อ จะลงมาบูชาน้องกุมารไปเองเลย
จ้ะเราไปเลี้ยง
อ๋อ ครับ ครับผม มาจากจังหวัดอะไรครับอาจารย์
มาจากกรุงเทพลูก
กรุงเทพอ๋อ
อืม
ครับ
แล้วก็มาจากภาคใต้ทางหนึ่ง
อ๋อมาไกลเหมือนกันนะคะอืม
ครับ เออ มาไกลเหมือนกันนะครับผม
จ้ะ
อืม ก็คือหลัก ๆ ที่อาจารย์มีอยู่ สาม อย่างเลย ก็คืออาจารย์มีอะไรบ้างครับ ตอนที่อันนี้ ให้บูชาตอนนี้ครับ
ก็ตอนนี้ก็ มีสาริกาเขียนพ่อแกแล้วก็น้องกุมาร น้ำมันสีผึ้งน้ำมันเสน่ห์สีผึ้งเสน่ห์อะไรประมาณนี้มีห้าอย่างลูกประมาณนั้น
อื ม ครับครับผม
ทำห้าอย่างลูกไม่ทำเยอะ
ครับ ครับผม
อืม
อ๋อ ก็มีลูกศิษย์ลูกหานี่มาร่วมบุญนะครับผม ในงวดที่ผ่านมานี่เยอะเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เกี่ยวกับการในทำพิธีย่านาคี
จ้ะ
นะครับ ก็คือว่าที่อาจารย์พูดไว้ว่า ย่านาคีนี่ถึงจะเข้าพรรษาแล้ว ท่านก็ยังคงจะให้เหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องนั่นแหละเพราะท่านบอกว่าท่านเข้าพรรษาก็ขอได้
อืม ค่ะ
แต่ท่านมีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งคือบายสีที่ตั้งห้ามเอาออกต้องตั้งให้ครบ กึ่งเดือน คือจากวันที่เราไหว้ให้มันครบครึ่งเดือนกึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครับ
จากวันพระหนึ่งหาวันพระหนึ่งห้ามเอาออกเลยนะไปตั้งต้องตั้งให้แกตลอดห้ามบวงสรวงเสร็จห้ามเอาออกถ้าเอาออกก็จะไม่ให้
ครับ อ๋อ ครับ
แกบอกอย่างนี้
สิบ สิบห้า วัน อย่างงี้ใช่ไหมคะ สิบสี่สิบห้า
ถูกต้อง
วัน
ตั้งบายสีไว้สิบห้าวันแล้วท่านก็จะให้
อ๋
อืมค่ะ
อืม เรามาขอใหม่ก็เอามาตั้งใหม่อย่างนี้ถึงจะเปลี่ยนได้ก็บอกอย่างนี้
อครับ ครับ
แค่นั้นก็ไม่ให้ไม่ได้ประมาณนั้นลูกอืม
อืม ครับผม
อันนี้มีข้อแลกเปลี่ยนนิดนึง
ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็ไม่หนักหนาสำหรับเรา
ผม ครับ
เหมือนวันนั้นท่านบอกว่าให้เอาผลไม้ไว้กี่วัน
อืม
ถูกต้อง
นะคะพี่นิว
สาม วัน
เกือบเข้า
ตามวัน
สาม ตัวตรง ๆ เลยนะคะ
จ้ะ
อืมครับ
อืม
อันนี้แกก็บอกแบบนั้นแหละให้เอาใบสีตั้งไว้สิบห้าวันจนกว่าเราจะมันนั่นใหม่ค่อยเปลี่ยนออกให้แก
ครับ
ค่ะ
อืมอันนี้เพราะแกเอาเพราะใบสีเฉยส่งของไหว้และสมาลาสีสังได้ยกเว้นใบสี
ครับ อืม ครับ ครับผม
ก็ที่มาวันนั้นก็คุยกันอย่างนั้นนะ
ครับ
คือท่านมาซื้อบอกอย่างนั้น
ครับ ก็คือทุกครั้งเวลาที่เรามาขอเนี่ย ส่วนใหญ่องค์ย่า องค์ปู่กับองค์ย่าจะ ท่านจะมีข้อแม้ตลอด บางทีก็ให้เอาผลไม้ไว้
ต้อง
สาม วันแต่บางทีก็ไม่เอา
อืม บางทีก็ไม่เอานั่นประมาณนั้น
อืม ครับ
อย่างว่าเมื่อกี้แกก็ไม่เอาให้ลาได้เลยนั่นได้เลยนั่นแหละ
ครับ ครับ
ก็คือช่วง งวดที่ผ่านมาแกไม่ขออะไร มันเข้าเป็นเลขล่าง เลขสอง
ถูกต้อง
อืม
ตัว
อืม
ครับ
แต่ที่แกขอนี่มีสิทธิ์ที่จะได้สาม
อืม
ตัวนะคะ
อืมถ้า
เนาะ
ครับ
ได้แกขอไว้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งงั้น
อื
ค่ะ
แกไม่ขอไว้หรอกประมาณนั้นแหละลูกหลานอืม
มครับ ครับผม อืม ทีนี้หลังจากได้ที่องค์ย่ามา หลังจากที่ได้องค์ย่ามาแล้วเนี่ย
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลย ก็คือทางครอบครัวของอาจารย์สงัดอะ ก็คือสามารถสื่อสารกับองค์ย่าได้ใช่ไหมครับ?
ถูกต้องลูกนั่นแหละ
อืมมีมีใครในครอบครัวบ้างครับที่ว่าสื่อสารกับองค์ย่าได้ตอนนั้น
อืม ก็มีแม่ของอาจารย์น้องสาวนั่นที่อยู่กับแม่นั่นแหละ
ครับ
ประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
ที่วันที่เอามาตอนวันแรกที่แกลงมาบอกเนาะ
ครับ
นั่นแหละบอกกับน้องสาวว่า
ค่ะ
สองสองศูนย์เนาะ
อื
แต่สองศูนย์มัน
ค่ะ
ม
ก็ไปเที่ยวลาวแล้วเนาะ
อ๋อ ไปออกต่างประเทศแล้ว
อืมนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดที่บอกอาจารย์เตียว
อืม
ห้าศูนย์สามก็ไปเมื่อคืนนี้ค่ะ
อืม นั่นแหละบอกอาจารย์
เออ
<chuckles>
เตียวห้าศูนย์สามก็ไปเที่ยวลาวเหมือนกันอืม
ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม ไปออกต่างประเทศมาแล้วเนาะ
อืม
<chuckles> ครับ ทีนี้ก็มาโค้งสุดท้ายนี้ก็อยากจะมาย้ำแนวทางให้กับท่านผู้ชม
อืม อืม
นะครับ เห็นอาจารย์ว่าก็มีเลขตัวที่ชอบอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องเลยนั่นแหละอาจารย์ก็มีตัวที่ชอบ
ครับ
จะแต่ใจของอาจารย์นะอาจารย์รักสองแปดนะตัวนี้รักตัวนี้
ครับ สองแปด
จ้ะ
อืม คล้าย ๆ กับเลข เก้าหนึ่ง ในงวดที่ผ่านมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถูกต้องนั่นแหละประมาณนั้นคล้ายๆกันอืม
อาจารย์ อืม ครับ
อาจารย์ก็ชอบอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
อืม
เก้าหนึ่ง เมื่อกี้น่ะค่ะ
จ้ะอืม
ครับ เก้าหนึ่ง นะครับ ตัวที่อาจารย์ชอบ
อืม
นะครับ ปรากฏว่าออก เก้าหนึ่ง ตรง ๆ
อืม
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ได้ฝันเกี่ยวอะไรกับเลขพวกนี้ไหมครับอาจารย์ สอง
อืมเมื่อคืนก็ฝันที่เราขอไปมันก็ฝันเห็นหมาตัวหนึ่งมันเข้ามาในสำนักตรงนี้เข้ามานั่งตรงนี้แหละ
ครับ
ประมาณนี้ แต่หมาที่เลี้ยงไว้ที่บ้านนะ
ครับผม
เป็นตัวเมียไม่รู้จะตีเป็นอะไรอาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะ ถ้าภาษาบ้านอาจารย์เห็นหมาก็ให้ตีเป็นเลขเก้าอืมอืมประมาณนั้นเข้ามาตัวหนึ่ง
อืม อ๋อ ครับ ฝันเห็นหมาที่อาจารย์เลี้ยงไว้ที่บ้าน
อืม
อืม คิดว่างวดนี้จะมี เก้า ใช่ไหมครับอาจารย์
น่าจะมีเก้าถ้าตามที่ดูไปนะอาจารย์น่าจะประกันให้ตัวเก้าเลยอืมแต่อาจารย์ไม่ค่อยชอบแต่อาจารย์ชอบสองแปดละนี่แหละที่รักนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับผม
แต่เลขเก้ายังไงก็มีวันค่ำรับประกันได้เลยเนี่ยตัวนี้ก็รับประกันนะน่าจะประมาณนั้นเลขเก้าแต่ไม่รู้มาคู่อะไรเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละอืม
อืมครับผม
แต่ว่า
หาคู่เอาเองเด้อ
เลขธูปเราก็ เก้า นะคะ
นั่นแหละเลขธูปก็เก้าเนาะเก้าสามเก้าเนาะ
เออ ครับ ครับ
ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนาะเดี๋ยวมาขอวันแรกเลยเนาะอืม
ครับผม เลขธูปที่อาจารย์น่ะหยิบให้วันนั้น ให้แอดมินเป็นคนเอาไปจุดขอองค์ปู่
อืม อืม
นะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าองค์ปู่ท่านเนี่ย ส่วนใหญ่อาจารย์แม่เตียวจะขอคล้าย ๆ กับสื่อเนาะไม่เคยไปจุดธูปขอในลักษณะนี้เลย
ถูกต้อง จ้ะนั่นแหละอืม
อืม นะครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นเลข เก้าสามเก้า
อืม
นะครับ แล้วตัวที่ว่าไปออกต่างประเทศแล้วก็ยังเอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ก็บางครั้งมันอาจจะมาไทยด้วยก็ได้ประมาณนั้นอืมอืม
ครับ
เพื่อมันไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมันกลับมาไทย
อืม อ๋อครับครับผม
<laughs> ประมาณนั้นแหละอืม อืม
แล้วทีนี้หลัง หลังจากที่ขอ ขอไปแล้ว
อืม
ขอองค์พระแม่ย่าไปแล้ว คนในครอบครัวยังมีสื่อหรือว่าฝันเกี่ยวกับแม่ย่าอีกไหมครับ
ครั้งนั้นก็ไม่ฝันเลยครั้งเดียวก็จบแล้วอืมส่วนมากท่านจะไม่ไม่มาบอกซ้ำ
อ๋อ ครับ
มาบอกซ้ำอะไรมันจะเยอะขึ้นอาจจะเพี้ยนได้ประมาณนั้นลูก
อ๋อครับ ครับผม ก็คือแต่ละงวดจะขอได้แค่รอบเดียวถูกไหมครับ
ถูกต้องจ้ะจะขอได้รอบเดียว
อืม
แกจะบอกแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละแกไม่บอกซ้ำแกไม่บอกพร่ำเพรื่อนะประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับผม อืม ก็สมมุติออกเลขตัวนี้นี่ อาจารย์สงัดกับอาจารย์เตียว แม่อาจารย์แม่เตียวเนี่ย ก็คืออยากจะสร้างอันนี้ด้านหน้าใช่ไหมครับอาจารย์?
ถูกต้องเนี่ยทำเพิงด้านหน้าต่อบังแดดบังฝนด้านหน้าให้ไม่ทันหรือจะทำแท่นเพิ่มอีกหน่อย อาจารย์
อืม
คุยกับช่างแล้วว่าให้เขาทำแท่นตั้งให้มันดูดีหน่อย
อ๋อ
ให้มันตั้งเสมอพื้นมันไม่ค่อยสวยหรอก
อ๋อตั้ง
ค่ะ
ตั้ง ตั้งตรงไหนครับอาจารย์?
ตรงนี้แหละเราทำแท่นขึ้นเฉยๆตรงที่เราตั้งกันนั่นแหละ
อ๋อ ตั้งองค์ปู่กับองค์ย่าขึ้น
อ๋อค่ะ
จ้ะนั่นแหละก็
อืม
ทำฐานขึ้นทำสูงหน่อยประมาณตั้งห้าสิบห้า
ครับ
ห้าสิบห้าเส้นเนี่ยประมาณนั้น
อืม ครับ ครับผมเนาะ
ก็ ขอดลบันดาลให้แนวทางของอาจารย์นี่เข้าสามตัว
อืม
อืม
ตรงๆเนาะจะได้ร่วมกันสร้าง
ครับ
จ้ะ
แท่นวางปู่กับย่าแล้วก็
อืม
อืม
ต่อหลังคาไปอีกนะคะ
อืม
ครับ ครับผม
คุยกับช่างแล้วช่างเขายังไม่ว่างเขาบอกว่ายังดำนาอยู่ตรงนี้ก็ดำนากันเนาะยัง
ค่ะ
ครับ
ไม่เสร็จ บอกว่างประมาณวันที่ยี่สิบ ดีแล้ววันที่สิบหวยออกก่อน
ครับ ครับผม
ค่ะ
อืมผมจะได้มันมันจากพ่อปู่แม่ย่าเนาะ
ครับผม เผื่อองค์ปู่องค์ย่าท่านอาจจะถูกใจ อาจจะชอบ อาจจะให้
อืม
ค่ะ
สาม ตัวตรงๆนะครับผม
ถูกต้องหรอกอืม อืม
อืม แต่ว่าเลข เลขที่อาจารย์บอกว่าชอบ เก้า เนี่ย มันเกี่ยวกับเลขของอาจารย์แม่เตียวที่ขอวันนั้น
อืมจ้ะอืม
อืม อาจารย์แม่เตียวมีทั้ง เก้าห้า แล้วก็ เก้าสอง
ถูกต้องจ้ะ
อืมแต่ว่า
อืม
เก้าสาม นี่มาอยู่กับของอาจารย์สงัด
ถูกต้องอืม
ค่ะ
นะครับ อืม เนาะ
มันก็มีประมาณนั้นแหละน่าจะมาเลขเก้าแล้วทำไมมันคงจะไม่พ้นเลขเก้านะงวดนี้ประมาณนั้นแหละลูกจะไม่รู้เก้าอะไรแล้วไปจับเอาเองก็แล้วกันห้าคู่ก็แล้วกันชอบเก้าอะไรก็ประกอบเอาเองนั่นแหละอืม
ยัง ครับผม ครับ อืม ครับ ครับอาจารย์ เก้าหนึ่ง ตัวเดิมนี่มาได้ไหมครับอาจารย์?
มันก็มีสิทธิ์เนาะของนี้มันไม่แน่นอนนะว่าเลขมันมันไม่มีอะไรแน่นอนนะลูกประมาณนั้นอืม
ครับครับ
มันก็ยังมีสิทธิ์
ครับ ไม่แน่มัน
เหลือๆน่าจะ ถ้าน่าจะเก้าห้ามากกว่ามั้ง มัน <laughs> น่าจะมา
อืม ครับผม
ทำไมมาเก้าหนึ่งเก้าห้าเนี่ยอะไรประมาณนี้นะลูกอืม
ครับครับผม ก็คือ เก้าห้า เนี่ยเป็นเลขที่อาจารย์แม่เตียวขอไว้แล้ววันนั้น
อืม
นะครับท่านผู้ชมหลายท่านน่ะดูไลฟ์สดกันอยู่
ถูกต้อง
ค่ะ
อืม
นะครับ ถ้าเกิดก็ ถ้าเกิดงวดนี้มีโชคมีลาภกับอาจารย์แม่หรือว่าอาจารย์สงัดอะ ก็จะได้ร่วมบุญกันนะครับจะได้
อืม
ค่ะ
สร้างอันนี้ออกไปเนาะ
อืมบังแดดบังฝนหน่อยอะไรประมาณนั้น
สร้างเป็นเพิงออกไป
นั่นแหละพอเป็นเพิงเข้าไปเป็นชานนะต่อชานเข้าไป
อืม ครับ ครับผม เนาะ ก็เอาตามนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าอยากได้เกี่ยวกับสีผึ้ง แล้วก็แบบของเกี่ยวกับเรื่องการงาน
อืม
นะครับ ก็ให้ติดต่อทางเบอร์โจ เบอร์โทรอาจารย์สงัดได้เลย
ค่ะ
ถูกต้อง
นะครับผมเนาะ
อืม
ก็คือส่วนใหญ่หลักๆเลยที่บูชากันไปส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์
การค้าขายลูกแล้วก็พวกเมตตาพวกมหาเสน่ห์อะไรประมาณนั้น
อืม หลักๆจะเป็นค้าขายกับมหาเสน่ห์
ถูกต้อง แล้วก็มีค้าขายกับมหาเสน่ห์สองอย่างประมาณนั้น
อืม ครับผม ครับ อ๋อ แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องผัวเมียนี่อาจารย์ไม่ทำใช่ไหมครับ?
ก็ทำบ้างเป็นบางช่วงบางครั้ง
อื
ยกเว้นต้องดูด้วยว่ามันพอจะทำได้ไหมอะไรประมาณนั้นประมาณนั้นอืม
ม อืม ครับผม ก็คือถ้ามันผิดเกินไปอย่างงี้ก็ไม่ทำใช่ไหมอาจารย์?
ไม่ทำทำไมยังเมียอะไรนะเมียหลวงเมียน้อยแต่เมียหลวงก็ทำให้ได้แต่เมียน้อยไม่รับทำนะประมาณนี้
อืม
แต่ลองดูว่าปีมันสมพงษ์กันอยู่ไหมมันอยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรประมาณนั้นถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ทำให้
ครับผม
ค่ะ
ยกเว้นว่า ยังดวงยังผูกพันกันยังไม่ขาดกันนะถึงจะทำให้ประมาณนั้นลูกอืม
ครับ ครับผม แต่ถ้ามันแบบทำแล้วมันผิด เราผิดศีลยังไงก็ไม่ทำเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ทำจะไม่รับทำอย่างนั้นมันผิดศีลผิดจารีตประเพณีก็ไม่ทำให้นั่นแหละ
อืม ครับครับผม โอเคนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์สงัดมาก ๆ นะครับ ขอบคุณคร
ครั
ค่ะขอบคุ
บขอบคุณครับ
ับสวัสดีครับครับโชคดีโชคดีจ้า
ณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์นะคะ เพิ่มมาสองแปดนะคะท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นเบอร์อาจารย์นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ